บทที่ 79 Black Flame ผู้ลึกลับ ในบริเวณแกนกลางของทุ่งหญ้าคูรุก ทุก100 เมตร จะมีฝูงลูกสิงโตทุ่งหญ้าปรากฏอยู่เป็นกลุ่มๆ หากการเคลื่อนไหวของปาร์ตี้ผิดพลาดนิดเดียว พวกเขาจะดึงดูดลูกสิงโตทุ่งหญ้าหลายสิบตัวมาหาพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้น ที่ต้นไผ่ใหญ่ในใจกลางทุ่งหญ้านี้ ยังมีสิงโตทุ่งหญ้า Elite Level 6 อาศัยอยู่ที่นั่น สถานที่แห่งนั้นจึงถือเป็นพื้นที่ต้องห้ามสำหรับผู้เล่นเลเวล 6 แต่ในพื้นที่ต้องห้ามนี้ ปาร์ตี้ของ Gentle Snow กำลังล้างลูกสิงโตทุ่งหญ้าเลเวล 6 ที่อยู่รอบๆ อย่างต่อเนื่อง พวกเขากำลังเคลียร์พื้นที่ว่างเพื่อล่าสิงโตทุ่งหญ้า Elite หากผู้เล่นธรรมดาเห็นการกระทำอันกล้าหาญของพวกเขา พวกเขาคงตกใจจนอุทานออกมาอย่างแน่นอน ปาร์ตี้หนึ่งกำลังต่อสู้กับลูกสิงโตทุ่งหญ้าเกิน 10 ตัว เจนเทิลสโนในชุดเกราะสีฟ้าเข้มกำลังต่อสู้อย่างกล้าหาญ เธอเหมือนเทพีแห่งสงคราม สู้หนึ่งต่อหมื่น การโจมตีเพียงครั้งเดียวจากเธอ ส่งลูกสิงโตทุ่งหญ้า3ตัวปลิวไปไกล ขณะเดียวกัน เธอก็หลบกรงเล็บของลูกสิงโตอีก2ตัวที่เหลือ หากผู้เชี่ยวชาญคนใดเห็นเจนเทิลสโนต่อสู้ ดวงตาของพวกเขาคงหลุดออกมาจากเบ้าตาไปแล้ว แม้ว่าการโจมตีเพียงครั้งเดียวของเธอจะดูธรรมดา แต่เธอโจมตีจุดสำคัญของลูกสิงโตทั้ง3ตัวได้อย่างแม่นยำ การหลบของเธอยิ่งแม่นยำไปกว่านั้น เหมือนเธอมีดวงตาที่ด้านหลังหัว โดยไม่ต้องหันหลังกลับ เธอก็หลบการโจมตีด้วยกรงเล็บที่มาจากด้านหลังได้ ด้านอื่น เจ้าจาวเฟลม เจ้าหยูเออรูเหมือนปืนใหญ่ประจำการ การโจมตี Frost Flame Blast เพียงครั้งเดียวจากเธอทำให้ HP ของลูกสิงโตลดลง1ใน 3 เมื่อลูกสิงโตเปลี่ยนเป้าหมายและกำลังจะวิ่งเข้าหาเจ้าหยูเออรู ผู้หญิงคนนั้นเองก็แสดงรอยยิ้มดูถูก เมื่อปากของเธอสวดมนต์ข้อสุดท้ายของคาถา มือขาวอ่อนของเธอก็เสร็จสิ้นการเขียนคาถา ตามมาด้วยการปรากฏขึ้นของมังกรเพลิง มังกรพ่นเปลวไฟร้อนระอุ ทำลายลูกสิงโตที่วิ่งเข้าหาเจ้าหยูเออรูในทันที การควบคุมเวทมนต์ของเจ้าหยูเออรูละเอียดอ่อนเป็นอย่างยิ่ง ถึงจุดสูงสุด การสวดมนต์และการเขียนคาถาของเธอยิ่งพิเศษไปกว่านั้น โดยปกติแล้วผู้เล่นต้องใช้เวลา 3 วินาทีในการทำทั้งสองอย่างให้เสร็จ แต่เจ้าหยูเออรูใช้เวลาเพียง1ส่วน6วินาที อัตราความสมบูรณ์ของเธอยิ่งอยู่ที่ 86% เพิ่มความเสียหายของเสียงคำรามมังกรไฟถึง 120% การโจมตีเพียงครั้งเดียวนี้ทำให้ HP ของลูกสิงโตลดลง2ใน 3 ไม่นานหลังจากนั้น ลูกสิงโตเกิน 10 ตัวล้มตายนอนอยู่บนพื้น พักสักครู่แล้วเตรียมล่อสิงโตทุ่งหญ้า elite 2ตัวนั้นมา นักรบโล่เธอรับ1ตัว ส่วนฉันจัดการอีกตัว หลังจากเก็บของ drop เจนเทิลสโนสั่งการขณะมองไปยังสิงโตทุ่งหญ้า elite 2ตัวที่กำลังลาดตระเวนอยู่ในระยะไกล ขณะที่ทุกคนพัก เจนเทิลสโนว์ได้รับข้อความหนึ่งฉบับที่ลงนามด้วยชื่อ Black Flame เมื่อมองดูลายเซ็นนี้ คิ้วของเจนเทิลสโนว์ขมวดเล็กน้อย ก่อนหน้านี้เธอประกาศว่าต้องการพูดคุยเรื่องความร่วมมือกับ Black Flame Forger ไม่นานก็ได้รับการตอบรับ ตอนแรกเธอรู้สึกดีใจมาก แต่ไม่นานหลังจากนั้น เธอก็ได้รับข้อความคล้ายๆกันอีกหลายฉบับ ทุกฉบับอ้างว่าตัวเองคือ Black Flame Forger แต่หลังจากถามและการตรวจสอบเพียงเล็กน้อย เธอพบว่าผู้เล่นนี้เป็นของปลอมทั้งหมด ทุกคนต้องการหลอกเอาเงินจากเธอ สโนว์ข้อความรบกวนอีกแล้วหรอ ทำไมไม่ตั้งค่าให้รับข้อความจากเพื่อนเท่านั้นล่ะ แบบนั้นข้อความเหล่านี้จะไม่มารบกวนเธออีก เจ้าหยูเออรูแนะนำหลังจากสังเกตพฤติกรรมผิดประการของเจนเทิลสโนว์ เจนเทิลสโนว์ส่ายหน้า พูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฉันไม่รู้จัก Black Flame Forger หาก Black Flame Forger ตัวจริงติดต่อเรามา แต่เราไม่สามารถรับข้อความของเขาได้ เราจะโพสต์เทรดนั้นไปเปล่าๆ หรือไม่ ฉันจะดูต่อไป ยังไงก็ตามการตรวจสอบความแท้จริงของ Black Flame คนนี้นั้นง่ายมาก แต่ Gentle Snow หยุดนิ่งทันทีเมื่ออ่านข้อความ นั่นเป็นเพราะข้อความนี้พิสูจน์ความแท้จริงของ Black Flame คนนี้ได้อย่างชัดเจน เขาต้องการให้เธอไปที่ศูนย์การค้าเสมือนจริง และใช้รหัสผ่านที่เขาให้มาเข้าไปในห้องเทรดที่กำหนด เพื่อแลกเปลี่ยนแบบแปลนการตีเหล็ก Glimmer Chestplate ดูเหมือนฉันจะได้ผลสักทีหลังจากรอมาสู่เหล็กแล้ว เจนเทิลสโนว์แสดงรอยยิ้มเฉย จากเนื้อหาของข้อความ เธอรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า Black Flame คนนี้เป็นของจริง มิฉะนั้นเขาจะไม่แนะนำให้แลกเปลี่ยนแบบแปลนการตีเหล็กที่ศูนย์การค้าเสมือนจริง เพราะ Black Flame ปลอมจะไม่มีแบบแปลนการตีเหล็ก เป็นอะไร Black Flame ตัวจริงติดต่อเธอหรือเปล่า เมื่อเห็น Gentle Snow พยักหน้าตอบคำถามของเธอ เจ้าหยูเออรูก็ตื่นเต้นทันที เธอต้องการพบช่างตีเหล็กลึกลับคนนี้ จึงถามเมื่อไหร่เราจะพบเขา ปัจจุบัน Black Flame Forger เป็นที่รู้จักของทุกคน เขายังครอบครองแบบแปลนการตีเหล็กที่สามารถเพิ่มอิทธิพลของกิลด์หลังจากกระทำการกระทำที่น่าสงสัยต่อเนื่อง จนถึงตอนนี้เขาถึงรู้แรงจูงใจที่แท้จริงของเขา เจ้าหยูเออรูไม่อาจไม่ยอมรับความยอดเยี่ยมของวิธีการของ Black Flame Forger เขาจ่ายราคาที่สูงมากเพื่อควบคุมความเป็นผู้นำในเกมที่เล่นโดยกิลด์ต่างๆ ตอนนี้ทุกกิลด์ในพื้นที่เมืองไวท์ริเวอร์ไม่อาจไม่ตกอยู่ในเกลียวนี้ มิฉะนั้นพวกเขาจะถูกกิลด์อื่นๆกำจัด การกระทำที่คาดเดาไม่ได้ของเขา ยิ่งทำให้เธอรู้สึกชื่นชม เขาไม่เหมือนคนคนหนึ่งที่ชัดเจนว่าเป็นเพียงคนโชคดี แต่ยังแกล้งทำเป็นผู้เชี่ยวชาญ แค่คิดถึงคนคนนั้นก็ทำให้โลหิตของเจ้าหยูเออรูเดือดด้วยความโกรธ เมื่อเปรียบเทียบกับ Black Flame Forger ความแตกต่างระหว่างพวกเขาห่างกันหลายพันไมล์
ฉันเพิ่งติดต่อเขา แต่เขาไม่ต้องการเพิ่มเราเป็นเพื่อน เขาแค่บอกว่าต้องการพบที่ map level 8 ฟิตไซซิสแคนยอนในอีก 4 ชั่วโมง ฟิตไซซิสแคนยอนไม่ไกลจากที่เราอยู่ปัจจุบัน ฉันจะซื้อแบบแปลนการตีเหล็กก่อน แล้วเราจะเคลียร์สิงโตทุ่งหญ้า elite เหล่านี้อย่างรวดเร็ว หากเรารีบไป เราควรไปทันเวลา แม้แต่เจนเทิลฟโนก็ตื่นเต้นอย่างชัดเจนในตอนนี้ มีกิลด์ชั้นหนึ่งมากมายในราชอาณาจักรสตาร์มูน แต่เธอไม่คิดว่า Black Flame Forger จะยินดีร่วมมือกับพวกเขา เธอไม่อาจไม่ยอมรับว่าพวกเขาโชคดีมาก หรือ Black Flame อาจมีแผนอื่น ยังไงก็ตาม เธอไม่สามารถเห็นทะลุความคิดของ Black Flame คนนี้ได้ ดี งั้นเรารีบไป หากเราทำให้เขารอนานเกินไป จะเลวร้าย หากเขาไม่ต้องการพบเราอีก เจ้าอยู่เออรูลุกขึ้นยืนทันที พูดด้วยความตื่นเต้น ดูเธอที่รีบร้อน เรายังมีเวลา เจนเทิลสโนกลิ้งตาใส่เจ้าอยู่เออรู เธอไม่คิดว่าเจ้าอยู่เออรูจะสนใจแบล็กเฟมมากขนาดนี้ โดยปกติเธอจะไม่กระตือรือร้นกับคนอื่นที่เธอพบมากขนาดนี้ ขณะเดียวกัน ซื่อเฟิง เป้าหมายของการสนทนาของเจนเทิลสโนและเจ้าอยู่เออรู ได้ออกจากเมืองใบไผ่แดงแล้ว เขากำลังวิ่งไปยังซากปรักหักพังทรายขาว ซากปรักหักพังทรายขาว เป็นพื้นที่มอนสเตอร์เลเวล 10 ยังเป็นหนึ่งในพื้นที่อัพเลเวลที่ผู้เล่นจากเมืองใบไผ่แดง และเมืองใกล้เคียงอื่นๆต้องมา นั่นเป็นเพราะ quest ที่มีอยู่ที่นี่มีมากมาย ในจำนวนนั้นไม่ขาดแคลน quest กิลด์และ quest ชื่อเสียง ยังมี quest พิเศษ2 quest ที่นี่ รางวัลของ quest พิเศษ2 quest นี้มีมากมาย และจะนำประโยชน์มากมายมาให้ซื่อเฟิง เมื่อเขาเข้าสู่เมืองไวริเวอร์อย่างเป็นทางการในอนาคต ด้วยเหตุนี้ซื่อเฟิงจึงวิ่งไปอย่างซากปรักหักพังทรายขาว เมื่อซื่อเฟิงไปถึงทะเลทรายสีขาว ข้อความจากเจนเทิลสโนก็มาถึง ข้อความระบุว่าพวกเขาต้องเลื่อนเวลาพบปะออกไป1ชั่วโมงอย่างกระทันหัน และเป็นการชดเชย นอกจากซื้อแบบแปลนการตีเหล็กในราคา 24,000 เครดิต พวกเขาจะให้เขาเพิ่มอีก 20,000 เครดิต ความมั่งคั่งของพวกเขาแทบจะเป็นที่กล่าวขานได้ ซื่อเฟิงไม่ได้สนใจการเลื่อนเวลาจริงๆ ยังไงก็ตาม เขาต้องใช้เวลาพอสมควรในการทำ quest ที่นี่ ขณะเดียวกัน 20,000 เครดิต เท่ากับเงินเดือน 2 เดือนของคนงานปกทอง เจนเทิลสโนใช้มันเป็นการชดใช้ ยิ่งไปกว่านั้น นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของธุรกิจระหว่างพวกเขา แต่เขาได้รับเงินแล้วเกิน 40,000 เครดิต เขาไม่อาจไม่ยอมรับว่ามีผลประโยชน์มากมายในการทำงานกับคนอย่างเจนเทิลสโน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตัวเธอเองไม่ขาดเงิน แม้แต่คนรวยจากเกมเสมือนรื่นอื่นๆ ก็แข่งขันกับเธอไม่ได้ ตามมา ตามความทรงจำของเขา ซื่อฝั่งค้นหาเส้นทางลับในซากปรักหักพังทรายขาว หลังจากเดินเส้นทางนี้เป็นเวลาเกือบครึ่งชั่วโมง เขาเห็นบังเกอร์ที่ฝังอยู่ในทรายขาว Black Steel The Wolf Elite Level 12 ตัวเฝ้าอยู่ที่ทางเข้าบังเกอร์ หนึ่งใน quest พิเศษ2 quest ป้อมปราการเหล็กบารูเทีย สามารถพบได้ภายในบังเกอร์นี้ ถ้าคุณชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ซื่อฟังจะเข้าสู่ป้อมปราการเหล็กบารูเทีย และพบกับ quest พิเศษที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเขา ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ 8 ป้อมปราการเหล็กบารูเทีย บอสนับสนุนการอ่านนิยายแปล โดยการซื้อหนังสือ ภาคมารสวรรค์ข้ามเวลา รวม ลิงก์ นาโนมาชีน รวม ลิงก์ ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไป